มาทำงานที่เรารักกันค่ะ Cherry. This is one.
Cheers there.
Thank you.
It's a handsome
Oh, so handsome. Oh my god. Good morning ค่ะทุกคนเช้าวันอาทิตย์นะคะ แดดแรงมากแล้วก็อากาศหนาวมากนะคะ ตอนนี้คือหนึ่งองศาลี่อยู่หน้าบ้าน ใส่ชุดนอน <laughs> รองเท้าบูทนะคะ แล้วก็เสื้อกันหนาวหนึ่งชั้น จะมาช่วยโจเซฟทำสวนหน้าบ้านนะคะ Baby say hi.
Hello.
ทุกคนต้นไม้มันตายหมดแล้วอะมันแห้งแบบแห้งไม่ไหวแล้วอะแล้วก็วัชพืชนะคะ มันขึ้นเต็มเลยตรงเนี้ยเห็นไหมเพราะปกติตรงนี้นะคะ มันจะต้องเนี่ยข้างบ้านให้ดูข้างบ้าน <laughs> มันต้องเป็นดินแบบสวยๆแบบนั้นนะ <laughs> แต่บ้านเราก็คือ แดดแรงมากเลยนะคะ ต้องไปเอาหมวกมาใส่ แล้วก็ได้ถุงมือมา บ้านตรงนี้คือหญ้าเขาสวยมากเลยอะปลูกหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน มันเขียวมากเลยอะ
It's big.
โอ้ย นี่นะคะ ให้โจเซฟเป็นคนดึงออกแล้วรีเป็นคนเก็บใส่ถังขยะ เพราะว่าไม่มีแรงนะคะ ต้องดึงออก มันมีที่ขุดอยู่แต่ว่ามันต้องระวังทุกคนไม่อยากโดนแบบท่อน้ำสายที่มันแบบเป็นท่อน้ำที่มันต่ออยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนเราเจองู งูนอนอยู่เป็นงูเล็กๆนะคะทุกคน งูอะไรไม่รู้อ่ะ เรียกไปกินขนมมานะคะ แล้วโจเซฟก็เอาน้องงูใส่ไปในกล่องเรียบร้อยแล้ว โจเซฟผู้รักสัตว์ทุกชนิด
Yeah, we'll move it.
เราถอนต้นไม้ที่เป็นพุ่มๆออกจนเกือบหมดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เหลือแต่หญ้าที่มันตาย เราต้องเอาเป็นน้ำยามาฉีดนะคะ ฆ่ามันให้หมดแล้วก็ค่อยเกลี่ยหน้าดินออก เจ้าของเก่าเขาปลูกไว้นะคะทุกคน ซึ่งไม่รู้เราไม่รู้ว่าต้นอะไรบ้าง เพราะแบบเนี่ยขุดไปก็เจอเซอร์ไพรส์เหมือนกัน มีต้นแบบเล็กๆอยู่ข้างหลัง แล้วก็งงมากว่าเขาแบบปลูกกันซ้อนๆกันนะ
Come on,
<laughs> Bean go Bean go upstairs. <laughs> สภาพลี่คือเหนื่อยมากเลยทุกคนไม่คิดว่าการทำสวนมันจะเหนื่อยขนาดนี้นะคะ เพราะแบบไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เดินไปเดินมามันเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าลี่ยังไม่ได้กินข้าวด้วยแหละ ก็ตอนนี้รอโจเซฟลงมานะคะ เขาให้อาหารน้องหมาอยู่ แล้วเราจะไปซื้อของที่ Food City นะคะทุกคนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตตรงหน้าหมู่บ้านเลยใกล้มากนะคะ แล้วก็จะเอาน้องงูน้องงูด้วยน้องงูไปปล่อยหน้าหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะเอาน้องไปไว้ที่ไหนอะน้องเป็นแบบเหมือนเป็นงูที่ไม่มีพิษนะคะ เขาจะอยู่แบบในดินอย่างเงี้ยเขาเรียกว่างูดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ภาษาบ้านเรา ก็จะไปไว้มันหน้าหมู่บ้านมันจะมีเป็นซุ้มต้นไม้เยอะๆนะคะ ก็จะเอาไปไว้ตรงนั้น <laughs> ตรงนี้นะคะ จุดที่เราจะปล่อยน้องงู ต้นไม้แถวๆนี้ หาทำเลบ้านให้น้องใหม่ ตรงนี้เหรอ อ๋อ อุ้ย น้องออกไปแล้ว น้องออกไปแล้วค่ะ น้องสีกลมกลืนกับใบไม้แห้งมากเลยอะถึง Food City แล้วนะคะ ใกล้มากๆเลย ขับรถหนึ่งนาที <laughs> จากบ้าน โจเซฟเดินเร็วมาก ทุกคนใส่ชุดสีแดงคริสต์มาสเหมือนกันเลย ลี่ก็ใส่มา มันคือชุดนอนนั่นเอง ได้ของที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาซื้อกาแฟที่ Starbucks Starbucks ปิ้ง เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารเช้าที่ไม่ใช่มื้อเช้านะคะทุกคน แต่เป็นมื้อบ่ายนั่นเอง แต่ลี่กับโจเซฟเป็นคนชอบกินเมนูอาหารเช้ากันอยู่แล้ว พวกแพนเค้กไส้กรอกไข่ดาว อะไรพวกนี้นะคะ
Are you making pancakes with that?
Yeah, this is a Japanese pancake mix. It's like a fluffy pancake type.
Ah, okay.
หนูอยากได้อะไรคะหืมอ่าเดี๋ยวนะอันนี้โจเซฟกำลังจะทำ scrambled eggs นะคะ เป็นไข่คน I actually just want a regular fried eggs, so
Pan's a little hot. I don't want to burn the butter.
Oh yeah. โอ้ยยังสิ <laughs> corn dog เป็น corn dog ของเกาหลีนะคะทุกคน เราจะโรยหน้า corn dog ด้วยตัว cheese powder ตัวนี้ อร่อยมาก เนื้อแพนเค้กนะคะ
What was that?
<laughs> เป็น corn dog ที่มีชีส แล้วก็ไส้กรอกอยู่ข้างบนนะคะ ครึ่งกับครึ่ง น้องบีน <laughs> โจเซฟเพิ่งใส่เสื้อให้น้องนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แบบเหมือนนางนั่งอยู่นางก็สั่นนะคะทุกคน เราก็เลยแบบนางน่าจะหนาว เสื้อมันแอบเขินนิดนึง <laughs> ใส่ได้แค่ถึงช่วงบน ไม่ไม่ cover ช่วงล่างนะคะ ไปแอบดูโจเซฟก่อน วันนี้อากาศแจ่มใสมากนะคะ หนาวแต่ว่ามีแดดมันก็เลยทำให้ไม่หนาวมากนะคะทุกคน โจเซฟเก็บอึหมาอยู่ เพราะว่าน้องหมาแบบอึเต็มเลยนะ ต้องเก็บอาทิตย์ละครั้งนะคะ บางทีก็สองอาทิตย์ครั้ง แล้วแต่ว่าถ้ามีเวลา
Huh?
Can you lift the bag up and see how much you got again? <laughs> Looks so heavy.
It's
นี่แค่ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะคะทุกคน ยังไม่ถึงครึ่ง
It's like
น่าจะต้องแบบอย่างต่ำสองถุง แต่วันนี้นางน่าจะเก็บแค่ตรงนี้ก่อน ที่เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวนะคะทุกคน แล้วก็แต่งหน้าทำผมด้วย ไม่ได้ทำผมลอนแบบนี้มานานมากแล้วประมาณปีหนึ่งได้นะคะ ตั้งแต่ลี่ตัดผมสั้น คือปีที่แล้วนะคะลี่ตัดผมสั้นประมาณคางเลยนะคะ จากที่แต่ก่อนแบบผมยาวประมาณเนี้ยประมาณเอว คือสั้นแล้วก็คือไม่ได้ทำผมอะไรเลย เพราะว่า ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> เพราะว่าผมมันสั้นด้วยนะคะ แล้วตอนนี้มันเริ่มยาวแล้ว ก็เลยลองแบบดัดลอนดู มันยังแปลกๆอยู่นะคะ ดัดแบบรีบๆด้วย outfit ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อคาร์ดิแกนตัวนี้แล้วก็เลกกิ้งสีดำแล้วก็ใส่ตัว leg warmer นะคะ เพิ่งได้มาอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งมันบางนะ มันแบบไม่ค่อย warm เท่าไหร่ ไม่ได้ให้ความอบอุ่นเท่าไหร่ แต่ว่ามันน่ารักดีรีบเปลี่ยนเป็นมัดผมขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าอยากติดโบว์ข้างบนแบบนี้ ระหว่างรอโจเซฟนะคะลี่ก็จะตกแต่งตรง fireplace ตรงนี้เพิ่มเติมนะทุกคนก็คือจะย้ายตัว stocking ตรงนั้นนะคะ มาห้อย เพื่อไม่ให้มันดูแบบโล่งจนเกินไป อันนี้จะเป็นของตกแต่งคริสต์มาสที่ลี่เพิ่งได้มาเพิ่มนะคะ ทุกคนจะเป็นน้องโบ ตัวนี้นะคะลี่จะเอามาติด อุ้ย ตก ลี่จะเอาโบอันนี้มาติดกับตัวนี้นะคะ แล้วไปแขวนหน้าบ้าน อุ้ยเราสามารถที่จะเอาโบตรงนี้มันเป็นมาเขาแบบทำเป็นที่ผูกมาให้เรานะคะ แล้วก็เอามาผูกตรงนี้เลย เดี๋ยวต้องตัดราคาออก นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเอามาแขวนตรงประตูข้างหน้าบ้านกัน น่ารักเนาะ อันนี้จะเป็นแบบที่ห้อย stocking นะคะทุกคน แบบนี้นะคะ ที่มีที่ห้อยเอามาติด มันถึงจะห้อยได้เนาะ ถึงแล้วนะคะ ร้านแรกที่เราจะแวะก็คือ Michael's นะคะ เรากำลังหาของไปทำแบบว่าคริสต์มาส photo shoot นะคะ ของน่ารักทั้งนั้นเลย เจอ อีกอันแล้ว
And we got those uh
อันนี้ก็น่ารัก Which one?
the string lights too we can put on it. We got another one.
Yeah.
กลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะ unpack ให้ดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้โจเซฟกำลังแกะชุดให้บีนนะคะ ได้ชุดใหม่ให้น้องบีนใส่ You got a new dress. Yay! เราได้ไก่แล้วก็ไข่มา <laughs> อันนี้เป็นพลาสติกเอาไว้ใส่โปเกมอน card ของโจเซฟนะคะ
<laughs> That was
ตัวนี้นะคะเดี๋ยวลี่จะเอามาห้อย ห้อยเลยด้วยกัน ว่าจะเอามาติดโบด้วย มันมืดนิดนึง ห้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้ที่ให้ดูไปแล้วที่ร้านนะคะ ที่เราจะเอามาเอ่อถ่ายรูปกันนะคะ ก็เท่านี้แหละ อ๋อแล้วก็ชุดให้น้องบีนไงนี่ไง นางใส่แล้ว <laughs> โอ้ยพอดีเป๊ะเลยลูก น่ารักนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราซื้อมาก็คือเป็น cardboard แบบนี้นะคะ เพื่อเอามาทำเป็นแบบกล่อง แล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเราก็จะถ่ายรูปออกมา ที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้นะ
Yeah.
นี่นะคะฉากถ่ายรูปของเรา แต่ตรง background ลี่ไม่แน่ใจว่าพอถ่ายออกมาแล้วมันต้องเห็นเป็นแบบสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าออกมาแล้วมันจะโอเคหรือเปล่านะคะ ต้องใช้เป็น cardboard สีน้ำตาลข้างหลัง เพื่อที่มันจะได้แบบเป็นฐาน ให้ตัวโครงเนี้ยมันมันตั้งได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง
Okay, one. Stay. Wait. Stay. Oh, that's a handsome boy.
Oh, so handsome! Oh my god, one more.
Oh, good boy.
Good morning ค่ะทุกคน รีบเพิ่งแต่งตัวเสร็จนะคะกำลังจะออกไปทำงานนะคะ ขอฉีดน้ำหอมก่อน วันนี้หนาวมากเลยทุกคนติดลบห้าองศานะคะข้างนอก อากาศพอออกมาข้างนอกแล้วแบบมันอุ่นกว่าที่คิดอะทุกคน เพราะว่ามันแดดออกนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนาวถึงกับติดลบ หรือว่ารีบแต่งตัวอุ่นได้มั้งมันก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกหนาวมากนะคะแดดแรงมากเลยอะ รีบสั่งกาแฟไว้นะคะ เดี๋ยวแวะรับกาแฟก่อน ถึงแล้วนะคะทุกคนแต่เราต้องเดินข้ามถนนไปนะคะ เพราะว่าที่ทำงานของลีนะคะอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่นะคะที่ทำงานนะ ปกติจะจอดข้างหลังร้าน วันนี้เขาจะมีคนมาทำร้านข้างหลังก็เลยต้องมาจอดฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ลี่อยู่ที่มอนะคะ พอดีมาห้างมาซื้อของขวัญเพิ่มเติมให้เพื่อนนะคะเป็นของขวัญคริสต์มาส รีบออกมามากเพราะว่าเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ มอเขาจะปิดแล้วนะคะกลัวซื้อของไม่ทันทุกคน ตอนนี้คืออยู่ Victoria's Secret นะคะ ไม่แน่ใจว่ามาดูของให้เพื่อนหรือว่ามาดูของให้ตัวเอง หากระจกไม่เจอนะคะทุกคนอยากดูว่าแบบเสื้อตัวนี้ใส่แล้วจะเข้าหรือเปล่า เอาไว้ใส่แบบวันคริสต์มาสนะคะ เอาไปใส่ที่ทำงาน ไม่รู้ว่าสีเขียวจะโอเคไหม เข้ากับตุ้มหูเลยตุ้มหูก็เขียว ถึงบ้านแล้วนะคะ อืม อืม เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวจะ unpack ให้ดู เพราะว่าหลังจากไปมอมาลี่ก็ไปแวะ Food City นะคะ ซื้อของมาทำอาหารเย็นนะคะ ให้โจเซฟทำได้สเต็กมาหนึ่งกลุ่ม แล้วก็ได้ของมาทำทาโก้นะ แต่ว่าน่าจะได้ทำทาโก้พรุ่งนี้เพราะวันนี้โจเซฟอยากกินสเต็ก อันนี้ก็เป็นทาโก้เป็น seasoning เครื่องปรุงนะคะ เปลี่ยนมุมกล้องนะคะทุกคน เพราะว่าโจเซฟเอาขาตั้งกล้องมาให้ เมื่อกี้มันต่ำเกินไปนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันนะคะ ได้ของมาจาก Bath and Body Works เป็นเทียนหอมนะคะทุกคน เทียนหอมธีม Emily in Paris ซึ่งหอมทุกกลิ่นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่น Champagne in Paris จะดมทุกกลิ่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะมันหอมมาก ลาเวนเดอร์นะคะ หอมแบบอยากนอน อันนี้หอมแบบสดชื่นดี เป็นกลิ่น Paris Amour Paris ที่รัก แล้วก็ได้ถุงเท้าให้เพื่อนนะคะ <laughs> เพราะมันได้ใช้อยู่แล้ว เป็นถุงเท้าแบบหนาๆ น่ารักน่ารักดีใส่ในหน้าหนาว แล้วก็ได้ KitKat จากที่ทำงานลี่เองค่ะ KitKat สตรอเบอรี่แล้วก็ชาเขียว สตรอเบอรี่สอง แล้วลี่ก็ได้ริบบิ้นมาด้วยนะคะจาก Bath and Body Works เขาแจกนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงเทศกาลเนาะ คนซื้อแบบของไปเป็นของขวัญกัน นี่นะคะผูกมามันก็จะเป็นแบบนี้หน่อย มันเล็กไปหน่อยเลยทำโบไม่ได้นะคะทุกคน No gushy. เสร็จแล้วนะคะสเต็กน่ากินมากโจเซฟกินกับเฟรนช์ฟรายนะคะส่วนลี่จะกินกับข้าว
Good a time as any to do a post-mortem on your O G Hot Ones in the ten-year-long history of the show. What
They bring it up all the time. And I have to give a shout out to my wife.
Good morning ค่ะทุกคนลี่แต่งตัวจะไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ลี่กำลังจะเข้าห้องน้องหมานะคะ จะไป say goodbye น้องหมาซูสเพราะว่าโจเซฟจะเอาไปให้คุณแม่เขาดูแลแทนนะคะ เหตุเกิดเมื่อวานน้องหมากัดกันค่ะ ก็คือซูสกับกิโลซูสคือตัวขาวนี่นะคะ เป็นแบบสองกรงเราต้องเอาผ้ามากั้นเพราะว่าถ้านางเห็นกันแล้วนางจะเห่าใส่กันเพราะนางเพิ่งกัดกันเมื่อวาน แต่ก่อนหน้านี้ก็คือมีเคยมีเคสแบบกัดกันเหมือนกันแต่คือปีนี้เขากัดกันประมาณสามสี่รอบค่ะ ซึ่งแบบมันมันเกินไปแล้วอะโจเซฟก็แบบไม่ไหวแล้วเลยต้องเอาน้องไปให้คุณแม่ดูแลแทนนะคะหนึ่งตัว น้องจะได้แบบจะได้อยู่ห่างกัน เพราะวันนี้เดี๋ยวรีกลับบ้านมาก็จะไม่ได้เจอน้องแล้วค่ะ Stay and we will see you again soon, okay, sis? Be a good boy. เดี๋ยวมาดูกิโลกัน เห็นไหมกิโลขาเจ็บเห็นไหมคะ น้องเดินสามขาเลยเพราะว่าน้องโดนงับที่ขา ส่วนซูดตัวสีขาวนะคะ นางโดนงับที่หูแต่นางไม่เป็นไรมาก เวลากัดกันทีไรจะโดนกัดขาตลอดนะ นางจะโดนขาประมาณสามรอบแล้ว Okay, I have to go to work. I'll see you when I'm back. I know, I know you're hurt. It's okay. Bye. มาทำงานที่เรารักกันค่ะ แต่รักจริงๆนะงานนี้ ดีมาก ทุกอย่างดีเจ้านายดีเพื่อนร่วมงานดีทำต่อไป แอบออกมาจากที่ทำงานนะคะ เพราะว่าน้องสาวสุดที่รัก
สวัสดีค่ะ
น้องสาวสุดที่รักจะเข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ
น้องสาวซื้อเอาของขวัญคริสต์มาสมาให้แล้วแบบ ต้องให้นางขับรถมาที่รถลีนะคะ
มาส่งนะคะ
มาเพราะว่าลีจะเอาของให้น้องหน่อยนะ
Merry Christmas everybody
แป๊บนึงเอาของให้ก่อนเดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำงานแล้วเนี่ยเขาจะด่าเอา
เร็วๆ พี่ลี่ต้องทำงานนะ
เธอฉันก็แบบ vlog ด้วยมือเดียวไปเลย
เออ มือเดียวนะทุกคนมันก็จะสั่นๆหน่อย
แป๊บนึงนะมีสามถุง
ว้ายคุณแม่แรงมาก
ถุงสวยมาก
โอ้ยเธอแต่งเวอร์แน่ดูฉันนะ
ไม่ เพราะว่าฉันฉันฉันไปเจอมันสวย ฉันก็เลยซื้อเก็บไว้ มันจะมีชื่ออยู่เป็นของแพมของท็อปแล้วก็ของโก ตามนั้น
นี่ ได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวซันเดี๋ยวซันตี้โกโก้จะเอาไปส่งถึงมือกับทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะคะ Merry Christmas ค่ะจุ๊บจุ๊บ
Merry Christmas ค่ะซิ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนลี่ได้ของขวัญมาอีกแล้วทุกคนนี้จะเป็นของขวัญที่ลี่จะเอาให้คุณแม่โจเซฟน้องสาวของโจเซฟแล้วก็คุณยายของโจเซฟนะคะสามสาวนะคะทุกคนเป็นกระเป๋าใส่เงินเหรียญรูปแมวมันน่ารักมากเลย ก็คือซื้อมาจากร้านที่ลี่ทำงานนั่นแหละค่ะ <laughs> เพราะพอดีร้านเพิ่งเอาของมาลงนะคะ แล้วพอดีเห็นมันน่ารักมากนะคะ เลยต้องแบบซื้อไว้นะเดี๋ยวเรามาดูของขวัญที่น้องโก้เอามาให้ลี่นะคะ วันนี้ เป็น lip mask นะคะ จาก Laneige ซึ่งลี่ใช้อันนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็แบบใช้มาหลายกระปุกแล้วด้วย พอดีเลยจะได้เก็บไว้ใช้ต่อ เพราะมันใช้ดีมาก แต่ว่าแต่รู้สึกว่ายังไม่เคยมีกลิ่นนี้เลย เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ หอมมาก นี่นะคะ
Thought you said just one year.
Yeah, I just wanna give you this.
<laughs>
เดี๋ยวเราจะแกะของขวัญนะคะทุกคนเพราะวันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสอีฟแล้วนะคะ ต้องแกะวันนี้แหละ ตอนแรกว่าจะรอแกะพรุ่งนี้แต่แบบไม่อยากรอ The bag is so big <laughs> ถุงกระสอบอะไรเนี่ย Thank you honey
Mm.
อุ้ยอู้
Got your gym belt. Pinky. <laughs>
You got me the pink one. อ๋อ
Now you can squat with that.
อันนี้ เป็นเข็มขัดที่ไว้ใส่ในยิมนะคะ เวลาเรายกน้ำหนักที่มันหนักนะคะทุกคน เพราะว่ารีบ่นว่าแบบที่อยากได้มานานแล้วนะ เพราะบางทีแบบเล่นหนักเกินแล้วก็ปวดหลังนะ Thank you, baby.
You're welcome, baby.
<laughs> That's pink. We It's a bundle. It looks like the one that I had, right? This color.
Mm.
วีวิกิ้งนะคะ
You're welcome.
I hope it fit you.
Pants?
Pants?
Hoo-hoo! Thank you, baby!
But I think you can use it for work too. Similar to
Scrubs.
the the scrub.
Mm. Let me see my baby wear this one.
Haha. You have to be in the
Oi!
frame.
Ooh.
แอบเห็นโจเซฟ search น้ำหอม ยี่ห้อนี้นะคะ
Thank you, baby!
ก็เลย
Wait.
ได้ไอเดีย ว่าต้องให้
I just said it was something small.
No, because I I want to give you what you really like. เป็นน้ำหอมของแบรนด์เกาหลีนะคะทุกคน ที่โจเซฟแบบนางดูดูไว้นะ
Ooh, ooh.
You think you like it? It smells good.
Mm. I like that.
Merry Christmas ค่ะทุกคน เมื่อเช้าเราเพิ่งให้ของขวัญกันนะคะ แล้วก็แกะของขวัญนี่โฮซวยเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันในบ้านนะคะ Show them what you got.
Oh my gosh, I got this. This is amazing.
<laughs> นางชอบมากเอาใส่กระเป๋า
Oh, it's so heavy.
Merry Christmas Kilo.
วันคริสต์มาสแต่ว่าเราไม่มีอาหารเลยนะคะ ที่บ้านเพราะว่าเมื่อวานนะคะ ลืมซื้อของมาไว้ ลืมว่าวันนี้วันคริสต์มาสมันจะร้านปิดทุกอย่างนะคะ พวกร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะแต่ว่ามันก็มีร้านอาหารบางร้านที่เปิด เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกิน breakfast กันนะคะนี่กำลังทำ hot chocolate นะคะทุกคนยี่ห้อนี้อร่อยมาก Swiss Miss ครีมก่อนเพิ่งได้น้องแก้วอันนี้มาใหม่ไง Just marshmallow สองอัน Too close, too close. You want hot chocolate? Mini girl, why you stare like that? ถึงแล้วนะคะ ร้าน Super Pho and Grill เป็นร้านเฝออาหารเวียดนามนะคะ ที่อร่อยที่สุดในแชตทานูกาเลย มีเพื่อนสาวนะคะ มานัดเจอ อืมเป็น vlog ค่ะ
Merry Christmas everybody.
นางชื่อแพม แพมิกา and her boyfriend <laughs> แล้วนี่ก็คือเฝอก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะคะ ส่วนนี้เป็นซุปเกี๊ยวกุ้งของโจเซฟ ส่วนน้องแพม น้องแพมกินสีราชากับ coffee
ใช่ค่ะศรีราชาอร่อยมาก
นี่ให้ดูให้ดูก๋วยเตี๋ยวฉันด้วยสิก๋วยเตี๋ยว
ประมาณนั้นไง
อืม อร่อยอ่ะ
แต่ของโจเซฟอะ
เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะคะทุกคนรีใส่เป็นชุดเดรสสีดำแล้วก็ผูกโบตรงเอวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสกันนิดหน่อยนะคะ จะได้โพสต์ลงวันคริสต์มาสเนาะ ก็ Merry Christmas ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบมาจนถึงตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย You got you off tomorrow? Yes, I am off tomorrow. Do you?
Oh, I don't know whose stuff is it?
That. Hold it like that because the camera like is right there.
Cheers. This is mine. Thank you. <laughs>